เอเอมชยาธนุดสรทั์ MUT 8 2ค่ะเอมเป็นคนเดียวที่พูดไม่ชัดเพราะว่าเอมีรูปปากที่ผิดปกติตั้งแต่เกิดและเอมเคยประสบอุบัติเหตุจนเสียฟันหน้าไปถาวรแต่เอมคิดว่าความบกพร่องในชีวิตของเรานะคะมันไม่ใช่สิ่งกีดขวางต่อความฝันแล้ววันนี้เอมมีเสียงที่จะพูดเพราะเอมอยากบอกทุกคนว่าแม้เราจะเกิดมาด้วยข้อจํากัดแต่มันไม่ใช่ข้อจํากัดในความสามารถของเราค่ะ คีย์เวิร์ดค่ะหยุดค่ะเริ่มค่ะเอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ค่ะเพราะว่าเราจะทำอะไรไม่สำเร็จเลยถ้าเราไม่มีโอกาสชีวิตของมนุษย์คือการหาโอกาสและการทำให้ดียิ่งขึ้นซึ่งนั่นมันแอพพลายกับทุกวงการและปัจจุบันยังมีคนอีกมากที่ไม่ได้รับโอกาสเอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันให้ พราะบางครั้งมันไม่ได้มาจากภาครัฐมันไม่ได้มาจากสังคมแต่มันมาจากความเมตตาค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากตัวเรามันเป็นแค่ความใจดีอันเล็กน้อยที่มันจะสร้างผลประโยชน์สร้างกรรมการมีคําถามไหมคะมีสองท่านค่ะดรต้องเริ่มก่อนเลยค่ะสมมติเชิญขึ้นไปยืนสามคนสุดท้ายที่เวทีเอ็มยูใหญ่เราเขาถามเรื่อง black life matters ค่ะ และถามถึงเ e อร์สเปคทีฟของเราภายใน30วิจะตอบว่าไงครับหนูคิดว่านี่เป็นการก้าวกระโดดทางการเรียกร้องสิทธิต่อชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะเพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานซึ่งเมื่อหนึ่งชาติพันธุ์ทำได้แล้วเอมคิดว่านี่จะเป็นก้าวต่อไปสำหรับชาติพันธุ์อื่นค่ะที่เราจะมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหนในโลกก็ตามค่ะขอเชิญดกรก่อนค่ะหมอ,อ,อจากสถานการณ์โควิดนะครับมีสถิติ คนเชื้อสายเอเชียเนี่ยโดนทำ้ายร่างกายมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยในยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับเช่เอมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรเราคิดว่าเรื่องนี้มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงครับ ค่ะในฐานะที่เอ็มเป็นนางแบบจากมิลานนะคะละเอ็มก็ประสบเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะคือเคยเกือบถูกต่อยเพราะว่าเป็นคนเอเชียตอนที่อยู่มิลานแฟชั่นวีคคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจว่าชาติพันธุ์นั้นไม่ได้เกี่ยวกับอุปนิสัยหรือว่าความรับผิดชอบสีทีเดียวการแพร่ระบาดของโรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะมันไม่สามารถโทษใครคนใดคนหนึ่งได้เพราะเมื่อเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราติดกันหมดค่ะอืมเชิญค่ะพิชวรีค่ะการตกติดแน่นอนเชิญค่ะ คุณจะเปลี่ยนใจไม่ลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้แทนสมัครทานการเมืองที่ตั้งใจทีแรกว่าจะเลือกเขาเพียงเพียงเพราะว่าไปทราบว่าเขาสวมเขาให้คู่สมรสหรือเปล่าคะหนูเปลี่ยนคะ่ะเพราะเอ็มเชื่อว,ว่าความซื่อสัตย์ในพื้นฐานชีวิตคู่นะคะมันคือพื้นฐานของทุกอย่างคะ่ะถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะคนที่สําคัญกับเรามากที่สุดในชีวิตมันยากที่เราจะซื่อสัตย์กับคนที่เราจำเป็นต้องรับใชค้ค่ะ และหัวใจของนักการเมืองนะคะคือการรับใช้ประชาชนค่ะ,คะนั่นคือเกียรติภูมิของความเป็นนักการเมืองขอบคุณค่ะเชิญพี่หนุ่มค่ะสวัสดีครับที่ไหนคะเนี่ยสวัสดีครับเชิญเอมเ,ออเห็นมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่าบบลิ่งเนี่ยเป็นนางแบบเป๊ะเลยเพราะเป็นนางแบบอาชีพมาหลายปีเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นนางงามได้ยังไงแล้วก็มีวิธีการฝึกซ้อมตัวองยังไง Oh, อย่างแรกเลยนะคะตอนนี้อยู่ตื่นเต้นมากค่ะเป็นสิ่งที่ยากจริงๆค่ะการตอบคําถามก็อย่างแรกคือฝึกไม่ให้ตื่นเวทีนะคะเพราะว่าตางจาก r นเวย์แต่ในส่วนของการเดินเอมคิดว่าการเป็นนางแบบนั้นเป็นจุดเด่นของเอมค่ะเพราะว่านางงามไม่ควรจะเหมือนกันหมดที่สําคัญคือผู้หญิงทุกคนไม่ได้เหมือนกันถ้าเรามีตัวตนที่แตกต่างความสามารถที่แตกต่างเราควรจะโชว์สิ่งนั้นแต่ทําให้คนดูสบายตาค่ะโอเคค่ะ <c oughs> ต่อไปขอเชิญคุณน้ำฝนค่ะ หนูจะมีมุมมองในด้านของ attitude ค่อนข้างสตรองใช่ไหมคะแต่ครูอยากถามอีกด้านหนึ่งอะค่ะว่าหนูเป็นคนตลกไหมคะแล้วก็ถ้าหนูเป็นคนตลกหนูคิดว่าอะไรหนูตลกตรงไหนอะครูเห็นมาจากไหนเหรอคะคือเอ็มไม่แน่ใจค่ะมีหลายคนบอกว่าเอ็มเป็นคนตลกคือตลกมาจากข้างในค่ะตลกที่จังหวะค่ะเอ็มคิดว่าสูนทฤษฎศาสตร์ที่แท้จริงนะคะแบบ Sense of Humor เนี่ยมันคือจังหวะที่เราเล่นแล้วคนรู้สึกว่า มันออกจากความเครียดได้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามค่ะเพราะว่านี่มันคือรสนิยมขอบคุณค่ะโอเคเด็ดนะคะมีพี่มีค่ะเชิญค่ะคุณมิลินค่ะในในฐานะที่คุณเอมเป็นนางแบบมาก่อนนะคะคิดยังไรกับคําพูดที่ว่าเสื้อผ้าเป็นของนอกกายแล้วก็เป็นเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องไรสาระค่ะ เอ็มคิดว่าไม่มีอะไรที่เราชอบเป็นเรื่องไร้สาระนะคะพี่มิลินคือสิ่งที่เราชอบอะเราให้คุณค่ากับมันถ้าเรามีแล้วเราไม่ลำบากเราสะสมได้ค่ะส่วนเสื้อผ้าเป็นของนอกกายนั้นคือมันอยู่บนตัวเอ็มนะคะก็ต้องบอกว่ามันจริงแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ express ความเป็นตัวเราบุคลิกภาพของเราเพราะฉะนั้นมันคือสื่อค่ะมันไม่ใช่เพียงของนอกกายขึ้นอยู่กับว่าคุณให้คุณค่ามันหรือไม่เชิญเมื่อกี้มีพี่เฉลี่ใช่ไหมคะเชิญค่ะ คยมีคนบอกไหมคะว่ารูปร่างดูเป็นนางแบบมากเกินไปที่จะมาประกวดนางงามเคยมีค่ะพี่เชอรี่แล้วก็มีแต่คนบอกว่าเอ็มผอมเกินไปหรือเอมพยายามที่จะผอมเพื่อเป็นคนที่ดูสวยสวยแบบพิมพ์นิยมมาค่ะในสายตาคนทั่วไปแต่ความจริงแล้วนี่เป็น body shaming นะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอ้วนเสมอไปเพราะเอ็มผอมตั้งแต่เกิดเอ็มเคยพยายามจะกินเพื่อให้คนอื่นสบายใจแล้วเอ็มก็อ้วกออกมา ซึ่งเอ็มกลับรู้สึกว่าในเมื่อเรามีบอดี้ไทป์หลายแบบนะคะมันผิดที่คุณค่าที่เราให้แต่ไม่ได้ผิดที่สิ่งที่คนเกิดมาเป็นคะ่ะต่อไปไมอสักกู่ใครนะคะอา,คอาจารย์เชิญค่ะถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ได้ทั้งไทยและโลกนะคะแล้วน้องชายเองต้องเจอใครสักคนหนึ่งอยากเจอใครแล้วจะคุยอะไรกับเขาเพื่อทาให้โลกปัจจุบันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้เอ็มอาจจะไม่ได้มีความรู้ที่ลึกมากนะคะเพราะว่าไม่ได้เรียนวิทยศาศาสตร์แต่เอ็มอยากพบ นิโคลาเทสลาค่ะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทําเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้านะคะแล้วเขาเคยอยากให้ไฟฟ้าเป็นพลังงานอิสระซึ่งนั่นหมายความว่าเราวางที่ชัดแปดวางมือถือปุ๊บมันไหลในอากาศมันช์าได้เลยเราไม่ต้องเสียเงินค่าไฟแต่ปัจจุบันการบริหารรัฐทําให้เราต้องจ่ายเงินส่วนนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราใช้และร่วมรับผิดชอบด้วยกันแต่เอ็มอยากถามว่ามีแง่มุมไหนไหมที่เขาจะทําให้มันฟรีและทุกคนได้ผลประโยชน์โดยเชิญน้องชามค่ะ oh. I feel like we already asked you so many questions. So, is there anything else that you would like to tell us about yourself? Well, first, my English is not that good, but I would like to try. Once I become a news universe Thailand, I have to practice on my English because that's the national language. But I don't think it's important to speak a language that is popularity-speak because we are different in culture and we should be proud to present it. I think your English is really good, and your mind is. เมื่อก kind of oh ี้พ okay voilà ี่ชามชมว่าภาษาอังกฤษหนูดีมากค่ะคุณค่ะหนูตื่นเต้นมากค่ะมีคำถามอีกเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีคำถามจากด้านนี้ค่ะเชิญค่ะโอเคครับในฐานะที่จะไปประกวดมิชชันนีเวิร์สครับจะต้องเป็นโปรเพอร์เซนการพูดไม่ชัดของเชอเอมนะครับจะเป็นอุปสรรคในการประกวดมิชชันนีเวิร์สบนเวทีแม่ไหมครับ เอมคิดว่าหนึ่งนะคะว่าตามความเป็นจริงเรามีเวลาค่ะหลังจากที่เราเป็น m ิ s e u m เวิร์สไทยแลนด์กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของเอมเพื่อที่เอมจะก้าวข้ามไปเป็นสิ่งที่เอมอยากเป็นแต่เอมไม่อยากให้จุดนี้ทำให้คนอื่นที่มีความบกพร่องหรือความพิการแต่กำเนิดรู้สึกว่ามันผิด like is it bad to born unlucky I think it's not <S เพราะฉะนั้นเอมแก้ไขให้ดีที่สุดในบริบทของเอมค่ะแต่เอมไม่อยากทำให้ใครรู้สึกได้ ขอบคุณค่ะพี่ณค่ะเชิญค่ะ,ะพอบอกว่ามีเวลาเยอะถามกันใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะ <c oughs> พี่ณเชิญค่ะหนูเป็นคนแรกที่พี่ถามภาษาที่หนูอยากจะพูดกับพี่คือภาษาอะไรคะภาษาไทยค่ะนั่นเพราะว่าเราเป็นคนไทยและอันนี้เอ็มเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะคะก็คือ เราไม่ได้พูดอังกฤษได้ทุกคนถูกไหมคะเมื่อเราเป็น Miss Universe Thailand แน่นอนเราต้องพูดภาษาไทยเพราะเราอยากให้คนที่ได้ยินเราเข้าใจและรับรู้ในครั้งแรกที่ได้ฟังหากว่าคำพูดของเอมเปลี่ยนชีวิตเขาให้กำลังใจเขามันไม่ควรเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจคะ่ะขอบคุณค่ะค่ะเชิญค่ะพี่บงค่ะหนูไม่ได้มีญาติหรือ เนื้อเลือดเนื้อของความเป็นฝรั่งเลยใช่ไหมคะคุณแม่เป็นคนเชื้อสายจีนค่ะคือครอบครัวเนี่ยอพยพมาจากไหหลำค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าพอเราเกิดเป็นคนไทยอะค่ะ as in แบบสังคมมันหล่อหลอมเราเอ็มเชื่อว่าความเป็นไทยอะมันอยู่ในตัวเราแล้วนั่นทําให้เราแตกต่างจากนางงามชาติอื่นๆที่เป็นเอเชียนเหมือนกันค่ะที่ถามคือทําไมดูมีคาแรคเตอร์บุคลิกอะไรแบบหลายอย่างที่ดูเป็นฝรั่งอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเอ็มทำงานมาหลายประเทศค่ะก็มีทั้งที่ทำงานแบบไปกลับนะคะคือไปเดินแฟชั่นวีคหรือว่าทำป็นจ็อบแล้วก็ไปเพลสเมนต์ค่ะนั่นคือเราต้องไปอยู่ขั้นต่ำสามเดือนค่ะเพื่อเข้าใจตลาดแล้วก็ทำงานในรูปแบบที่เขาต้องการซึ่งมันคือการทำให้เราเข้าใจความเป็นประชากรโลกค่ะ <c oughs> ทำเสียงแมวได้แม่ปุ้อยากได้ฟังเสียงแมวอ่ะลองมันเป็นความสามารถพิเศษที่เอ็มภูมิใจมากค่ะ <c oughs> <c oughs> โอเคค่ะมีคำถามอีกไหมคะตอบจะประมาณ18คำถามแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ